นั่งมือ
เอาเคี้ยลงไป ไหนละตัวน้อยอ่ะ
บ่เห็น
ปลากินไปก้อนได้กินไง
นั่นเพิ่นอิ่มแล้วติ ว่างั้นเดี๋ยวเพิ่นก็เอามาโยนให้แล้วเด้
ปลากินเบิดได้บาดนี้บ่กินจักเทื่อ
กุบไหลอ่ะ
ปวด
ต้องเอาไว้
แล้วได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้ว ได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้ว
ขึ้นแล้วปูขึ้นแล้ว
โลดให้ปลากินเบิดบัดนี้
ปลาว่าขอน เป็นน่ะ อีนอนน่ะเห็นว่านั่นเห็นว่าเห็นหัวจระเข้ไหมลูก โอ้ ลูกตาไปเลยอ่ะนั่งนั่งดู นั่งดูน้องปิ่นมานี่
เอาลูกไหล
น้องปิ่นมานี่
โลกหลายอยู่
น้องปิ่นเห็นไหม โอ้ยน้องปิ่นเห็นตรงนั้น
ลูกนั่นนั่นแดนดึงมาโอ้ออกลูกไหลอยู่เนาะ
หลายอยู่หลายตัวอยู่
โอ้ นี่เด้นี่เด้
มันก็นั่งกินให้เบิ่งเด้อ โอ้
ขึ้นมาเถอะ อยากเห็นเนาะ
เออยังว่าอยู่
นั่น
สนใจ
เออปลาดึงเข้าไปเบิ่ง
อ้าปากซื่อแหม
ล็อกไปเด้อ
เดี๋ยวก็อาปาก
โยนไว้สูง
มันกัดไหม
อันดาระวังไม้ผูนะ
เออเต็มเลย
ลูกกำลังมา
ลูกมันโคตรเยอะไหนวิ่งล่ะ
ปลานี่
ปลาจะได้แขนแล้วละแขนน้อย แขนน้อย
ขึ้นแล้วปูขึ้นแล้ว
เห็นไหมดูดูด้วยดูดูดิดูตัวดิอันดา
ทำไมอ่ะอาหาร
เห็นไหมเนี่ย
ใช่ของเอ้ย
เชียร์ยัง
ไปแล้วคุณ
แค่นั้นคือ
โอ้ยบ่เห็นดอกบ่ขึ้นมาจ้อย
เอาไปให้เด็กเค้กไหม
ปูไปแล้วปูไปแล้ว
ลูกจะเก๋
โอ้พี่นะ